สวัสดีค่ะ พลอยนิสาแฟมิลี่รายงานตัวเหมือนเดิมนะคะ สวัสดี YouTube ด้วยค่ะนะคะ กลับมาคุยกันคือเก่านะคะ FC น้องหล่านะคะกอดใจให้หล่าแน่นะคะ เมื่อคืนนี้เป็นจังไดเนาะกอดใจให้หล่าแน่ กอดใจให้หล่าแน่เป็นจังไดเนาะเมื่อคืนนี้โอ้ยบ่ได้หลับได้นอนนะโอ้ยพยายามเป็นกำลังใจเชียร์อยู่นั่นล่ะ นางเชียร์นางเป็นหมู่เจ๊กหนึ่งนางเป็นหมู่พี่น็อตนางเป็นหมู่ ครอบครัวที่ว่าไปนำกันนะเนาะนางเป็นหมู่พ่อแม่ <laughs> นางเป็นหมู่บุญทรงนางเป็นหมู่ทุกคนน่ะเป็นกำลังใจว่าเป็นกำลังใจบ่มีใครนอนเลย FC เมื่อคืนนี่ FC พลังบวกทุกคนบ่มีใครนอนเลยเตือพี่พลอยเหอะบ่มีใครนอนกันแล้วกัน FC พลังบวก ขนาดว่าขนาด ช่องเจ๊กหนึ่งก็ช่องพี่น็อตเนาะที่ว่าไล่สดอยู่นะพวกโตเนาะไปเฝ้าก็อยู่นั่นไปเฝ้าจนกระทั่งน้องออกมาจากห้องบันทึกเสียง ออกมาจากห้องอัดเนาะ6 ชั่วโมงครึ่งเห็นว่าเจ๊กหนึ่งว่านับเบิ่งแล้ว6 ชั่วโมงครึ่งว่า โอ้น้องเก่งแท้ๆอึดแท้ๆนะคะ นะเอาจนได้นะ เอาจนได้นะคะ เราทุกคน FC บ่เคยนอนพี่พลอยกับมานอนพี่เมื่อคืนนี่พี่พลอยนอนดึกขนาดเลย ขนาดพอน้องออกมาจากห้องอัดแล้วแล้วก็ออกไปแล้วออกไปหาอีหยังกินกันแล้วเนาะแล้วพี่พลอยก็เขาว่าช่องแม่ตู้อีกแม่ตู้อีกเพราะเขาไปช่องแม่ตู้แล้วถึงได้นอนเมื่อคืนนี่นอนดึกกันเลยล่ะ เมื่อคืนนี่พี่พลอยว่าความคิดของพี่พลอยนะ FC ทุกคน FC พลังบวกทุกๆคนบ่มีไขนอนแน่นอนเมื่อคืนนี่พี่พลอยว่า เฝ้าจนได้นะเฝ้าจนกระทั่งน้องออกมาจากห้องบันทึกเสียงนี่วะห้องอัดนี่วะ พี่พลอยนะพี่พลอยเบิ่งแบบโอ้ยแบบมาราธอนแท้ๆพวกโตนี่พวกโตนี่พี่พลอยเบิ่งแล้วฮักน้องอีหลี ฮักน้องอีหลีพี่พลอยบ่เคยนอนบ่มีไผนอนสักคนหนึ่งพี่พลอยเบิ่งแล้วมีแต่แบบว่าโอ้เขาไปเบิ่งทักทายกันแต่ว่ามีแต่พวกโตทั้งนั้นเลย FC หัวใจพลังบวกทั้งนั้นเลยนะคะ FC พลังบวกทุกคนเลยเมื่อคืนพี่พลอยเห็นใจอีหลีพี่พลอยดีใจกับน้องคือน้ำตาจะไหลยังวะ ดีใจกับน้อง เพราะน้องออกมาจากห้องอัดน้องก็ไปเปิดมาน้อยๆนะเอ้ยจะมีข่าวดีอีกเนาะนะคะจะมีเซอร์ไพรส์จะมีเซอร์ไพรส์แต่ว่าก็ยังไม่อยากบอกว่าจะมีเซอร์ไพรส์อหย่างเนาะแต่ข่าวดีแน่นอนค่ะ พวกโตตอนนี้ก็ล้อปันกันเด้อนะคะล้อปันนะล้อปันกันตอนนี้นะคะล้อปันล้อปันบ่มีอหย่างแป๊บเดียวเท่านั้นนะเนาะนะคะ แล้วก็ ที่ว่าข่าวดีข่าวดีอ่ะมีสองสามข่าวเด้เป็นว่าสองสามข่าวเด้แต่ว่าบอกบ่ได้ว่าแต่เนี่ยเขาผู้ใหญ่เขาคุยกันเนาะนะคะผู้ใหญ่ก็คุยเห็นน้องว่าก็คุยกันอยู่สามคนตอนที่ว่าพออัดเสียงแล้วนะพอแล้วแล้วนะก็คุยกันอยู่ข้างในนั่นนะอยู่สองสามคนนะเพราะว่าก็ แต่ว่าก็ยังบ่บอกไผยังบ่เซอร์ไพรส์ว่าซั่นเถอะพวกโตก็ฮู้อยู่ว่าอีหยังคืออีหยังแต่ว่าโตก็ยังบ่เว้าคือกันเนาะที่ว่าเรารอให้ทางผู้ใหญ่ก็แถลงมานะรอให้พี่น็อตเว้ามา รอให้พี่น็อตเว้ามารอให้ ผู้ใหญ่เว้ามาอีกทีหนึ่งเนาะ ที่รู้ๆ ว่าน้องเขามีความสุขเมื่อคืนนี่ เพราะน้องเขาแบบว่า 6 ชั่วโมงครึ่งน่ะ มันโดนบ่ล่ะ แค่เพลงเดียวเนี่ย โดนบ่ล่ะ น้องเขาเอาจนได้นะ เอาจนได้เลยว่าซั่นเถอะ เพราะว่าพี่พลอยว่าเห็นใจน้องเขาอีหลีเลย สงสารน้อง พี่พลอยอยากไห้เลยเมื่อวานนี่เนาะนะ เนี่ยข่าวดีอีหยังแบบหลายๆ อย่าง ปู่ก็โทรมา ปู่ก็โทรมาให้กำลังใจน้องหล่าเนาะ ปู่สนชัยน่ะ โอ้ย เพิ่นก็สุดยอด สุดยอดอีหลี น้องหล่าก็แบบบ่ลืม บ่ลืมเนาะ น้องหล่าบ่ลืมเพิ่นอยู่แล้วเนาะนะคะ เมื่อวานนี้มีแต่สิ่งดีๆ เข้ามา มีแต่สิ่งดีๆ เลยล่ะเมื่อวาน แม้กระทั่งออกไอ้อัดเสียงแล้ว อัดเสียงแล้วอย่างแล้วก็มีแต่เรื่องดีๆ เข้ามา พี่พลอยว่าน้องฮู้เลยล่ะว่าอีหยังดีๆ ข่าวดี ข่าวดี ประมาณสองสามข่าวพุ้นน่ะ ก็มา แต่ว่าน้องก็บอกว่าแบบเว้าบ่ได้ ยังเว้าบ่ได้เนาะ เพราะว่ายังเว้าบ่ได้ตอนนี้นะคะ แต่ข่าวดีก็แล้วกัน บ่ต้องย้านเด้อนะคะ ที่ทุกคนบอก พี่พลอยแบบนึกอยากไห้ นึกอยากไห้ แบบบางทีแบบดีใจกับน้องว่าซั่นเถอะ เมื่อคืนนี่พี่พลอยบ่นอนจั่งใดก็พี่พลอยก็บ่นอนค่ะ ถ้าน้องบ่แล้วพี่พลอยก็บ่นอนเมื่อคืนเนี่ย พี่พลอยคิดอยู่แล้ว <coughs> เบิ่งอยู่ตลอด เบิ่งข่าว ฟังข่าวอยู่ตลอด ถ้าน้องบ่แล้วพี่พลอยบ่นอน ถ้าน้องบ่แล้ว FC บ่นอนเมื่อคืน FC บ่เคยนอนกันสักคนเลย FC พลังบวกบ่มีใครนอนเลย พี่พลอยเตือพี่พลอยโลดเมื่อคืนเนี่ยนะคะ รอเป็นกำลังใจให้น้องกันนะคะ โอ้ยเนาะ พี่พลอยก็ดีใจหลาย สำเร็จไปแล้ว สำเร็จไปแล้วอีกหนึ่งแล้วเนาะ อีกเลย เดี๋ยวได้อีกสักแป๊บหนึ่งเด้อนะคะ พวกโตรอปั่นกันได้เลยทีเนี้ยนะคะ ใครที่ว่าจั่งใดน้องก็บ่สนใจ ผู้ใดที่ว่าจั่งใดก็บ่ต้องไปสนใจ FC พลังบวกคือกัน ถ้าใครเข้ามาปั่นมาป่วนเวลาโตไลฟ์สดอยู่ก็บ่ต้องไปสนใจ ถ้าเว้าดีก็คือดี บ่เป็นหยัง ถ้าเว้าบ่ดีอะ ก็โดนเตะลงหลุมว่าซั่นเถอะ <laughs> แต่ว่าพี่พลอยก็บ่อยากให้มาวุ่นวาย บ่อยากให้มาป่วนกันดอก พวกข่อยยังบ่ไปป่วนหมู่เจ้าเลย ถ้าพวกข่อยถ้าไปป่วนหมู่เจ้านะ ถ้าเว้าบ่ดีก็แล้วแต่ว่าเจ้าสิเฮ็ดจั่งใด แต่ก็ในเมื่อเขาอยากไปเอง แต่ว่า FC พลังบวกที่จริงๆ แล้วบ่มีใครเข้าไป บ่มีใครเข้าไปเด้อนะคะ เข้าไปเขาก็แค่ไปจอบๆ เบิ่งซื่อๆ เขาบ่ได้ไปคอมเมนต์ ถ้าบางคนไหนถ้าไปล้มโตไปคอมเมนต์นะ เขาบล็อกเลยเด้ บ่ต้องไปสนใจ บ่ต้องไปใส่ใจ ตัวอยู่กับพวกตัวนี้ เป็นกำลังใจให้น้องนี่ เป็นกำลังใจให้น้อง บ่ต้องไปยุ่งกับเขา บ่ต้องไปว่าเขา พลังบวกที่บ่ว่าคน แม่นบ่ล่ะ เห็นบ่ คิดดีทำดีนะ เห็นบ่ สิ่งดีๆ มันก็ตามมา เห็นบ่ แบบน้องบ่ น้องเคยว่าใครบ่ น้องบ่เคยว่าใครเลย บ่เคยว่าใคร สิเว้าอิหยังก็ซ่าง ว่าอิหยังก็ซ่าง ว่าเว้าว่าน้องเสียงไหล อ้าว น้องเสียงไหลก็คือว่ามีรับเชิญไปทั่วแท้ ยังว่า น้องก็ว่า น้องเสียงไหลก็ยังว่าหาว่า เออ ฟังให้มันดีๆ มันก็บ่ไหลดอก ถ้าว่าไหลก็คือว่ามีฮับ มีงานหลายแท้ ว่าซั่น น้องเพิ่นก็ว่าเนาะนะคะ คนมันสิว่าน่ะ ห้ามมันบ่ได้ดอกน้องหล่าเอ้ย คนเขาสิเว้าน่ะ ขนาดน้องหล่าไปใส่เสียงเมื่อวานเนี่ย เขาก็อยากเอามาเว้าโอ้เอามาเป็นประเด็นกันใหญ่เลยเอามาเว้าก็ยังโอ้กูสิเว้าจังไดเนาะกูสิเว้าจังไดเนาะเพราะว่าแบบเสียหน้าน่ะนะเสียหน้าน่ะ แต่ผลสุดท้ายก็เอาน้องมาเว้าแบบเสียหายมีอยู่เด้มีอยู่ที่เอาออกมาเว้าแบบเสียหายแต่ผลสุดท้ายแต่ใครจะไปเตือเจ้าเอามาเขามาเว้าเสียหายใครจะมาเตือเจ้า คนทั่วโลกเขามองอยู่ว่าน้องเฮ็ดผิดอีหยัง คนทั่วโลกเขามองอยู่ว่าน้องเฮ็ดผิดอีหยัง แล้วเจ้าเอาไปเว้าก็เสียหายนะ มันก็เข้าตัวเจ้าเองนั่นตัว วุ่นวายไปหมดเลยเขาเข้าห้องอัดเมื่อวานนี่กูสิเฮ็ดจังไดเนาะกูสิเฮ็ดจังไดเนาะกูสิเฮ็ดก็มันได้จะดีเนาะเฮ็ดแม่ก็ดีเอาโลดว่าแต่เด็กโอ้ยจักกี่ช่องกี่ช่องบ่แม่นกี่ช่องมีประมาณ 2-3 ช่อง 1 2 3 3 4 ช่องประมาณนี้นะประมาณน่ะ4-5 ช่องนี่แหละประมาณนี้แหละนะคะ โอ้จมมางึมงำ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 อยู่แล้วก็เว้าไปข้างๆคู่ๆอีนู่นอีนี่ป๊าดต่างเว้าโอ้ยเว้าชัดเจนเว้าอีหยังบ่จักคุณก้อยบ่ค่อยเข้าใจคือกันเว้าเป็นตุเป็นตะโอ้ยปั้นน้ำเป็นโตข้างๆคู่ๆเข้าตัวเองได้เนี่ยทุกมือเนี่ยเข้าตัวเองได้เนี่ย โตถึงได้เป็นอยู่แบบนั้นเข้าตัวเองได้น่ะ โตถึงได้เป็นอยู่แบบนั้น บาปกรรมได้น่ะนะ ตกทั่วลูกทั่วหลานเนี่ยนะแบบเนี้ย ต่างเป็นเนาะนะคะพวกตัวบ่ต้องสนใจเด้อ FC พลังบวกก็ต้องไปสนใจเด้อนะคะ คอยเป็นกำลังใจให้น้องคอยปั่นเพลงน้องเท่านั้นเขามาเว้าอย่างตรงบ่ต้องไปสนใจเห็นบ่เห็นพวกตัวบ่สนใจบ่เมื่อคืนเนี่ย เห็นบ่ความสำเร็จถึงได้ออกมาน่ะออกมาอย่างดีเลยเมื่อคืนนี่คลิปนี้ก็บ่มีหยังที่พ่อก็อยากมาบอกให้ฟังซื่อๆความสำเร็จของโตมาแล้วเด้อ FC พลังบวกเนาะนะคะ FC เท่านี้เด้อจ้าคลิปนี้ก็เท่านี้เนาะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเนาะนะคะความสำเร็จมาฮอดแล้วเด้อนะคะเป็นกำลังใจกันเด้อพวกโต FC พลังบวกจับมือกันแน่นๆเด้อคอยปั่นเพลงน้องเด้อนะคะ